แต่เป็นเพราะเรา The Deep Session คอนเสิร์ตเดียวที่จะให้คุณชมชิดชัดเต็มตา ชัดทุกเสียงกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดซี้ดที่ให้คุณใกล้ชิดแบบ Exclusive เพียง 20 คน ฟังรายละเอียดชัดๆ ได้ทุกช่วงดีเจที่สี 97.5 FM ไวมันพันใหม่
กลับมากระโดดกันต่อนะครับกับรายการ เขย่ง 9 กระโดดครับกระโดดใช้ชีวิต
โอ้โห พี่ดอสเมื่อกี้เห็นน้องอ้นโดดแล้วแบบ มันเขี้ยวอยากไปโดดบ้างเลยอะไรแบบนี้สนุกไง
มันเที่ยว อยากโชว์ว่างั้น เออ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาของผมแล้วครับพี่ดอส
ตัวจริง
ตัวจริงวันนี้เนี่ยมันต้องเหมาะกับตัวจริงอย่างผม วันนี้เนี่ยจะโดดเข้าไปสู่คอนเสิร์ตครับคุณเคยดูไหมคอนเสิร์ต
ดู
เวลาไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยคุณประทับใจอะไรนอกเหนือจาก ตัวเพลงแล้วก็ตัวศิลปินอีกเปล่า
โอ้ผมประทับใจ production แสงสีเสียง
เนี่ยแหละครับผมพูดวกไปวนมาเนี่ยเพราะผมจะวกเข้านี่ครับเรื่องของ production
อ๋อ
การจะทำคอนเสิร์ตแต่ละคอนเสิร์ตมันต้องใช้การคิดอย่างดีว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ตัวศิลปินรวมไปถึงเพลงและคนดูมีความสุขไปพร้อมๆกัน นี่แหละครับคือตัวจริงของผมในวันนี้
ครับ
เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทำคอนเสิร์ตมาแล้วโอ้โหเกินร้อยเลยก็ว่าได้โอ้เกินร้อยคอนเสิร์ตของประเทศไทยนะและตัวจริงของเราในวันนี้คือคุณพลหุยประเสริฐ และวันนี้ผมพาชาวเขย่ง 9 กระโดดนะครับมาทำความรู้จักกับคนทำงานเบื้องหลังอีกหนึ่งสาขาอาชีพที่ทำหน้าที่สร้างความสุขความสนุกและความประทับใจบนเวทีคอนเสิร์ตและนี่คือคนที่คิดและออกแบบ production ให้กับคอนเสิร์ตต่างๆมากว่า100คอนเสิร์ตแล้วกับคุณพลหุยประเสริฐนั่นเองครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็พาชาวเขย่ง 9 กระโดดเนี่ยนะฮะมาพบผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับคอนเสิร์ตเรียกได้ว่าเป็นร้อยคอนเสิร์ตแล้วนะฮะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วตัวจริงของเราในวันนี้พี่พลหุยประเสริฐนั่นเองครับสวัสดีครับที่นี่มันคืออะไรยังไงลองบอกผมก่อนได้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นบริษัทของผมนะครับ ชื่อบริษัทหุยนะครับทำพวกงานออกแบบ production ของ Entertainment ไม่ว่าจะเป็นละครเวทีบ้าง
ครับผม
คอนเสิร์ตบ้าง บางช่วงก็คอนเสิร์ตเยอะ บางช่วงก็รายการทีวีเยอะ
ทำมาแล้วกี่งานฮะ
โอ้โห
เห็นที่เขาบอกว่าเกินร้อยจริงๆนะฮะ
เป็นร้อย น่าจะจริงครับ
หลักของมันเลยคืออะไรหน้าที่หลักของการเป็น production
หน้าที่ของผมก็คือพวก production design ก็คือดูภาพรวมของงานคอนเสิร์ตทั้งหมดแสงสีเสียงภาพต่างๆ
ครับ
หลังๆเนี่ยก็จะทำไปถึงขั้นสคริปต์ช่วยดู sequence ช่วยดู creative
โอ้โห เอาพูดง่ายๆว่าตอนนี้คอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ยพี่สามารถคิดให้เขาทุกอย่าง
ใช่ใช่
ส่วนที่ยากที่สุด มันคือส่วนไหนครับ
ทำยังไงให้ได้อย่างที่เราต้องการหมายความว่าสมมติเราอยากให้มันเศร้า
ครับผม
เราต้องมาคิดละเศร้านี่จะตีความหมายได้ยังไงบ้างจริงท้ายสุดทุกวันนี้ความยากของผมคือการคิดอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม
ทำงานออกมาขนาดนี้เป็นร้อยๆงานเนี่ยฮะมันมีส่วนไหนที่แบบเฮ้ยเราจะทำให้คนจำเราว่าเฮ้ยนี่คือ production นะมันมีอะไรที่มันเจ๋งนะ จุดไหนที่คิดว่ามันเป็นจุดสำคัญเลย
รูปแบบของดีไซน์มันย่อมทำให้จำได้อยู่แล้วบางทีผมทำบอดี้สแลมนั่งเล่นผมก็ท่อกระดาษเยอะๆมาใส่มีภาพจำอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
หรือว่าทำพาราด็อกตอนนั้นผมทำเอาตัวลูกโป่งเป่าเป่าเป็นลูกช้างลูกเป็ดคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้ภาพจำเหล่านี้มันต้องตรงกับแบรนด์ของศิลปิน
เข้าใจเข้าใจ ไม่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 มี เธอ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 ไม่ไม่ไม่มีเธอเธอมีคนใหม่
งั้นคำว่า production ที่ดีในนิยามของพี่พลมันต้องเป็นยังไงครับ
คือ support ศิลปิน support คนดูให้คนดูรู้สึก ดีกับสิ่งที่กำลังดูอยู่สคริปต์ที่เราจะวางก่อนแหละว่าเราจะให้ศิลปินเป็นยังไงและ production เนี่ยก็จะไป support ตรงนั้นในมุมผมคือ production ที่ดี
นี่
เรา มา ให้คุณเคยโอ้ ไม่ต้องคิดเลยทุกอย่างนั้นเรารู้คำตอบ ชูสองมือขึ้นมา
วัฒนธรรมของคนไทยกับเมืองนอกในเรื่องของการไปดูคอนเสิร์ตพี่ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ทั้งหมดการดูคอนเสิร์ตคือความคลั่งไคล้ในศิลปิน
อืม
คุณก็ไปดูทาทายังคุณกรี๊ดทาทายังคุณทาทายังคุณกรี๊ดเลดี้กาก้าคุณไปดูกาก้าเพียงแต่ฝรั่งมันก็มีความบ้าระห่ำมากกว่าคนไทยอะไรเงี้ยถอดเสื้อไปอะไรเงี้ยเต้นืกันแต่ท้ายสุดก็คือเราก็ไปเสพคอนเสิร์ตไปเสพศิลปินไปเสพเพลง
อืม อ ม อืม
เป็นหลัก
เปรียบเทียบสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยฮะ
สมัยก่อนกับสมัยนี้ผมว่ามันต่างกันพอสมควรเพราะว่า
ครับ
คือธุรกิจเพลงสมัยก่อนเนี่ยเราทำคอนเสิร์ตไม่บ่อยเหมือนพิตินาอย่างเงี้ยสมมติตินาอย่างเงี้ย
อืม มีคอนเสิร์ตทีว่ายิ่งใหญ่เลยโอ้
ขายเทปเป็นหลักมีท้ายเทป มีสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ในการอัลบั้มนี้โอ้โหคนดูไม่ได้เจอพี่ตินาเลยพี่ตินาไม่ได้ออกมาเล่นอะไรเลย
อืม ครับ
ก็เจอคอนเสิร์ตนี้ดังนั้นความคลั่งไคล้มันจะสูงมากในการดูแต่ละคอนืเสิร์ต
อ ม
แต่วันนี้คุณสามารถเห็นโปเตโต้บอดี้สแลมในผับหนึ่งเราพบตัวเขาง่ายขึ้น
ครับผม
พอพบตัวเขาง่ายขึ้นปั๊บเนี่ยความคลั่งไคล้ในการเจอครั้งในค้อนเสิร์ตเนี่ยจะน้อยลง
ข้างใครโอ ครับ
ก็ส่งผลให้กับ production ต้องทำงานหนักมากขึ้น
อ่ะทำยังไงให้แบบว่าเอ้ยไม่ใช่เหมือนคุณอยู่ในผับอ๋อ
เพราะว่า ไม่เหมือนอยู่ในผับ ถูกต้อง ครีเอทีฟต้องทำงานมากขึ้น
ครับ
ร้องเพลงแบบเดิมละซ้ำนะมันก็ต้องทำใหม่ดังนั้นโจทย์ก็จะเป็นคนละโจทย์โจทย์มันจะเริ่มเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมของเพลงที่มันเปลี่ยนไป
อืม
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง
การทำคอนเสิร์ตสำหรับตัวพี่เลย
ครับ
แคร์ใครที่สุดระหว่างลูกค้า ศิลปินหรือคนดู
จริงๆแล้วทุกคนก็ต้องถูก แคร์ในคนละแบบแต่คนที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นคนดูนะจริงๆแล้วถ้าทุกคนมุ่งไปที่จุดเดียวกันหมายว่าลูกค้าเองตัวศิลปินเองทุกคนมุ่งไปที่โจทย์คนดูเนี่ยมันจะเหมือนมีเส้นถนนเส้นเดียวกันใช่แล้วเราก็จะวิ่งไปถนนเส้นเดียวกันแต่ท้ายสุดในการทำงานเราต้องแคร์ทุกคนแหละเพราะทุกคนทำงานให้เราเราไม่ได้
เส้นทางเดียวกันโอ้ มันก็ต้องแคร์ลูกค้าเพราะลูกค้าเป็นคนจ่ายตังค์เรา
ถูกต้องครับคนนี้ทำงานให้เราเราก็ต้องให้เขา
<laughs> ครับผม
โอ้เขาหน่อยใช่ไหม
แต่สุดท้ายแล้วเป็นเส้นทางเดียวกันคนดู
ถ้าเป็นเส้นทางเดียวกันมันก็จะสวยงาม
ให้คำนิยามแล้วกันคำว่าตัวจริงของตัวพี่เลยตอนนี้เพราะถ้าพูดถึงในเรื่องของการคิดคอนเสิร์ตตอนนี้ผมว่าพี่ก็เป็นตัวจริงในวงการนี้แล้วล่ะ
คือคำว่าตัวจริงจริงๆผมมอบให้กับทุกๆคนที่ทำงานนะจริงๆผมไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
คือมันต้องมีทีมงานอีกมากที่เขา support ผม คนทุกคนเนี้ยคือตัวจริงคือที่สร้างงานจริงๆถ้าเราจะเป็นตัวจริงได้เราจะต้องมี
ครับ
inspiration ให้กับคนอื่นเราคนอื่นเห็นแล้วได้รับแรงบันดาลใจที่จะเดินต่อ
ครับ
ผมว่าคนเหล่านี้น่าจะเป็นตัวจริงที่สมบูรณ์มาก
และนี่นะครับก็คือตัวจริงครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้สร้างความสุขและความสนุกนะครับความประทับใจให้กับคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับพี่พลหุยประเสริฐนั่นเองครับขอบคุณมากคร
ครับสวัสดีครับ
ับครับ
อืม
เป็นไงตัวจริงของผมในวันนี้พี่พล
ยกนิ้วให้
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีมากๆนะเพราะว่าหลายๆคนน้องๆสมัยนี้อาจจะไม่รู้ด้วยเฮ้ยมีอาชีพนี้ด้วยเหรอ
ครับ
ครับ
production รับทำ production คอนเสิร์ต
อืม
ผมว่ามีหลายคนอยากทำเพราะอยากอะไรไหมฮะอยากใกล้ชิดศิลปิน
ครับ
และที่สำคัญคนเบื้องหลังเนี่ยแหละผมว่าเป็นแรงผลักดันทำให้ศิลปินมีชื่อเสียงได้
ใช่
นี่อันนี้สำคัญเลย
นะ
ครับ
วันนี้ถือว่าครบถ้วน
ครับ
ทุกอย่างแล้วก็สนุกสนานมากได้รู้เบื้องลึกของการทำ production ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากเลยทุกการติดตามนะครับสามารถติดตามนะฮะหรือว่าคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับรายการของเรานะฮะทาง www.seedentertain mcot.com นะครับรวมไปถึงทางอีเมลครับ
ครับ
tv@seedmcot.com เช่นเดียวกันครับ
ครับผมรวมไปถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราหลายช่องทางมาก ๆ นะฮะ YouTube Facebook Line Instagram Twitter แล้วก็ WeChat ด้วยนะฮะ ที่นี่ที่เดียวครับผม Seed M c o t ครับ
และที่นี่ที่เดียวเช่นกันที่คุณจะมาสนุกสนานได้กับร้านแห่งนี้ครับ
ครับ
กับ The Beat Lounge RCA Block D มากันได้ครับผม และวันนี้เวลาหมดจริง ๆ แล้ว เจอกันใหม่กับรายการของเราทุกวันพุธ5ทุ่มครึ่งทางโมนายทีวีแบบนี้กับรายการ
เขย่ง 9 กระโดด
กระโดดใช้ชีวิต
สัปดาห์หน้ากลับมากระโดดกันต่อกับพวกเรา 3 คนเช่นเคยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม้กระทั่งสิ่งที่เราคิดไม่ถึงอ่ะมันก็จะมักจะเกิดอยู่เสมอเสมอขอให้กล้าคิดอะไรแล้วก็ทำมันไปเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ อยู่ที่เราจะทำหรือไม่แค่นั้นเองครับ
ท้ายสุดสิ่งที่จะเหมาะกับตัวเราเองอ่ะมันต้องหาเองอ่ะ
สัปดาห์หน้าทำนองนั้นพบกับ 14 ปีบนเส้นทางสายดนตรีที่ไม่เคยหยุดนิ่งของ real ฮิปฮอปแถวหน้าของเมืองไทย ไทเทเนียม และพบกับตัวจริงของศิลปินเพื่อชีวิตแห่งชาติ แอดยืนยง โอภากุล